มันอยู่ที่เหยื่อด้วยนะ เหยื่อสูตรพิเศษ ก็โอเคตกปลา
ตัวเล็ก
อ้าวได้แล้วเนี่ยท่านผู้ชมนี่มีละอ้าว
บ้านน้ำ
โอ้โหแล้วมันติดยังไงอะติดแบบ
ติดหัวท้ายเลย
เอา ได้จริงๆด้วย เริ่มสนุกท่านผู้ชม
ตะเพียนตะเพียนตะเพียน
อุ้ยมาแล้ว นั่นได้แล้วนี่
นี่
ภาพสวยๆมาอีกแล้วนั่งไปนะ มันอยู่ที่เหยื่อด้วยนะ เหยื่อสูตรพิเศษ ก็โอเคตกปลา โอ้เหยื่อ เปลี่ยนเหยื่อ อ้าวเหยื่อยังมีอยู่เลยเอาไม่ใช่
แรกๆนะ ตัวเล็ก
อ้าวได้แล้วเนี่ยท่านผู้ชมนี่มีละ4 ตัว
สี่ตัว
โอ้สวยๆแล้วครับท่านผู้ชม ประมาณนี้แหละเอาไปพอได้กินกับข้าว
ปลาล่าแรง
เฮ้ยเห็นแล้วท่านผู้ชมเห็นแล้ว
ใหญ่หรือมันสั้น
มาแล้วมาแล้วได้ดูแล้วครับท่านผู้ชม ได้ดูแล้ว อ้าว
บ้านน้ำ
โอ้โหแล้วมันติดยังไงอะติดแบบ
ติดหัวท้ายเลย
ม้วนเลยท่านผู้ชม ได้ชมอยู่นั่งไปนั่งมาเอ้า โอ้ไปเกี่ยวหางด้วยต้องหาง
อยู่เลยผมก็ทำไมมันหนัก
สงสัยว่า แสดงว่าหางมันเหวี่ยงเนาะ
ๆเนี่ย
ติดปากแล้วไปเหวี่ยงหาง เห็นแล้วครับ ได้ชมสวยๆหนึ่งตัว คุยกันแทบเพลินเลยจนปลา
ช่วงต้อผมซื้อ แกบอกง่ายไม่ ไม่ถ้าแกออกหมดก็
มาไหม มาลองดูท่านผู้ชมมาอีกแล้ว ได้จริงๆด้วย เริ่มสนุกอีกแล้วท่านผู้ชม
ผมวันนี้ไม่ตั้งใจกิน
โอ้ยตัวนี้ ตัวยาวตัวยาว
โอ้
โอ้ยโดนเขาปากอยู่คง
เข้าข้างแก้มไม่ตั้งใจกิน
สงสัยมาเล่นนะมั้ง
สาย
สวยสวยสวย เอานั่งไปนั่งมาคุยเพลินๆได้ปลาเลยทีนี้ ไปละเข้าไปละลงกระชังอีกแล้วท่านผู้ชม
แล้วป๋าคนพื้นเพที่ไหน
อยู่สวนสยามครับ
อ๋ออยู่มีนบุรี
ใช่มีนบุรี ท่านผู้ชม
ตะเพียนตะเพียนตะเพียน
อุ้ยมาแล้วโอ้ยนั่นได้แล้วนี่
นี่
ภาพสวยๆมาอีกแล้วนั่งไปนั่งมาได้ภาพอีกแล้วครับ
ค่อยๆลอยเลย
โอ้แต่ตัวอ้วนบินนะ
ตัวที่สามแล้วตัวที่สามแล้ว
มีไซส์เดียว
นี่
อะไรเดียว
<laughs> มีไซส์เดียว
อลันไม่เดินไปเอาไอ้ไส้เดือน
มี
นี่
โอ้นั่นน่ะไปตรงใต้ชายน้ำเลย เออ เนี่ยเอาไม้เนี่ยเอา เออไปนะ
ได้
เดินไปนะ
สวยๆแล้ว นั่งไปเรื่อยๆเจอไปเรื่อยๆท่านผู้ชม ยกหน่อยยกหน่อย นี่ไง
โอ้ยพอได้พอได้
ได้กินอยู่ สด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 
ตัวเล็ก
อ้าวได้แล้วเนี่ยท่านผู้ชมนี่มีละ สี่ตัว
สี่ตัว
นี่ไง
โอ้ยพอได้พอได้
ได้กินอยู่ สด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 
ตอนแรก
อุ้ยมาแล้ว นั่นได้แล้วได้กินอยู่ สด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 
ตอนแรก